สวัสดีครับผมแน่นอนนะฮะหลายคนคงจะไม่ได้เห็นหน้าผม นานนะฮะเนื่องจากกล้องพัง เรามาพูดถึงเกมบน Metaverse นิดหนึ่งนะนี่เป็นข่าวใหญ่นะครับผมจากตัว Metaverse นะครับผม Substack นะครับผมแล้วก็คือ William M. Pastor นะครับผมนักเขียนคนนี้เป็นคนที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นคนที่แข็งแกร่งอีกคนหนึ่งนะครับผมใน Bankless นะครับผมหรือก็คือ ถ้าจะบอกว่าไร้ตัวกลางของธนาคารก็ได้นะครับผม Unity นะครับผมเป็น Engine Game นะครับผมข้ามแพลตฟอร์มชั้นนำของโลกนะครับผม อันนี้เราไม่ต้องพูดตามนี้แล้วกัน ผมจะพูดให้ฟังก่อนแล้วกันครับ Unity เนี่ยเป็นหนึ่งใน ต้องใช้คำว่าเป็นหนึ่งในตองอูนะครับผมในการสร้างเกม Asset ใน store นะครับผม อันหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าสงสัยว่าเฮ้ย Unity คืออะไรอ่ะ เกมกว่าครึ่งโลกนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันผ่าน Unity มาก่อนนะครับผมอาจจะเวอร์เกินไปหน่อย ขออภัย ต้องใช้คำว่า 30% ของทั้งโลกแล้วกัน นะครับผมผ่าน Unity ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่คุณควรจะต้องรับรู้นะครับผมแล้วก็ Unity ก็คือตัวหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างนะครับผม การเข้าถึงได้นะครับผมเป็นการกระจายอำนาจนะครับผมซึ่งนี่น่าสนใจมากเป็นพิเศษนะต้องบอกก่อนนะครับผมแน่นอนนะครับผมนี่คือโอกาสอันดีนะครับผมที่คุณสามารถ register นะครับสมัครได้เป็น side quest ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งอันนี้ผมบอกจากใจเลยนะครับผมว่าเกมพวกนี้เป็นเกมอันนึงนะครับผมที่คุณสามารถเข้าถึงได้นะครับผมและคุณมีโอกาสได้รับตังค์นะครับผมแน่นอน Unity นะครับผมเป็น engine ที่ผมบอกไว้อยู่แล้วนะครับผมคือมีทั้ง 2 มิติ 3 มิตินะครับผมเกมที่เขาสร้างและเป็นเกมที่ดังในกระแสนะครับผมหลายคนก็คงจะทราบอยู่แล้วหรือถ้าไม่ทราบก็ฟังไปฟังนะฮะ Fall Guys นะครับผม Hearthstone นะครับผม Pokemon Go PUBG นะครับ Among Us นะครับผม Decentraland นะครับผม Red Sandbox ก็ยังอยู่ในส่วนของ Unity เหมือนกันนะครับผม แน่นอนนะครับการเปิดตัวนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมันสร้างความแข็งแกร่งไว้เยอะมากนะครับผมทำไมถึงสำคัญล่ะแน่นอนในช่วงเวลาที่บอกแบบนี้นะผม Unity เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่มีคลังนะครับผมของเนื้อหาเยอะมากนะครับผมการมาผลักดันนะครับเข้าถึงนะครับผมในส่วนของเว็บ 3 นั้นเป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นนะครับผมและเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษนะครับผม MetaMask นะครับผมใน Unity นะครับ Asset Store เนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่มีการร่วมมือกันนะครับผมและมี นักพัฒนานะครับที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับผม แน่นอนในโซลูชันพวกนี้นะมีการปล่อยออกมานะครับและน่าสนใจมากนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับผมก็คือ ในเครือ <coughs> เข้าไปในเครือข่ายนะครับผมที่สนับสนุน Consensus นะครับผมเช่น Infura นะครับผม Truffle นะครับผมรวมถึง SDK จากเครือข่าย Immutable นะครับผม X Solana หรือ Tezos นะครับผมแน่นอนนี่คือการเปิดตัวในการกระจายอำนาจนะครับผมการแข่งขันนะเพื่อเริ่มต้น MetaMask Unity นะครับผมแน่นอนมันคือความยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมแล้วก็เปิดตัวโปรแกรม Web 3 Early Adopter นะครับผมที่เป็นเวิร์กช็อปเงินสนับสนุนนะครับผมสำหรับนักพัฒนาเกมที่สนใจในการเข้าถึง NFT นะครับผมคิดว่าไม่ได้ยากอะไรหรอกนะเอาจริงนะสำหรับใครที่เป็นนักพัฒนาแล้วอยากสนใจนะครับผมก็ลองดูได้นะฮะ ในภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากใน 30 ปีข้างหน้านะครับผมการเล่นเกม NFT จะนำอะไรมาสู่เราได้ละเพิ่มอะไรขึ้นมาล่ะในช่วงทศวรรษข้างหน้านะครับผมเราคงจะได้เห็นว่าตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ Unity กับ X Metamask นะครับคืออนาคตอันใกล้นะครับผมคุณล่ะจะลองดูไหมนะครับผมซึ่งนี่เป็นไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดแน่นอนนะครับผม และผมพูดได้คำหนึ่งนะครับผมว่ามันคือความยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเพิ่มเติมในคลิปหน้านะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ